ทำไม แล้วให้ใส่ทำไม ฮะ มันเค็มแล้วก็ให้ใส่ ใส่ทำไม
ปั๊มดุเขาอีกแล้ว
ก็เพอเป็นคนบอกให้เขาใส่อะไรซีอิ๊วอะ
ปั๊มดุปั๊มดุเขาอีก
เออเค็ม อร่อยไหม โจ๊กเต้าหู้นะ ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม
เนี่ยทำมา ทำมาเป็นแบบว่า
เอ้ยเฟิร์นพูดเหมือนเขาไม่ได้ดูแลเฟิร์นอะ เขาลงไปเอาของให้นะ เขาก็ ง่วงไปนอนว่ะ รู้สึกเป็นไงบ้าง เริ่มตัวร้อนแล้วเปล่า
เริ่มรู้สึกเหงื่อจะออก
โอ้ จริงเหรอ เออกินเสร็จแล้วก็ซักผ้าไหวเปล่าหรือจะกลับห้องก่อน ไปซักผ้าเนาะ
ไป ซักที่ไหนดีอ่ะ
ซักที่เดิมเลย
ที่เดิมหรือจะไปซักที่ปั๊ม
ฮะ
ไปซักที่ปั๊มหรือจะซักที่เดิม
เออเออ เออที่ปั๊มก็ดีที่ปั๊มก็ดีโอเคโอเคไปลองที่ปั๊ม เอ้ยจะรีบไปไหนเล่าไม่พูดไม่คุยอาการเราวันนี้ยังไง
อาการวันนี้หรอเจ็บแขนมากเลยปวดแขนยกแขนไม่ได้ยกได้แค่นี้ โอ้ยกได้แค่
เพื่อนฉีดอะไรไป
คนฉีดโมเดอร์นา
อ๋อ
โมเดอร์นาเข็มสี่
ไหนไล่ให้ฟังหน่อยว่าฉีดอะไรบ้าง
ฉีดซีโนแวคแอสตราโมเดอร์นาโมเดอร์นา
ไม่เฟิร์นขาดไฟเซอร์นี่ ไปเติมไฟเซอร์ไปเติมไฟเซอร์
ไปเติมไฟเซอร์กับซีโนฟาร์มนะ
เออใช่ ได้ครบขาเฟิร์นจะได้กลายเป็นโควิด อ่ะแล้วอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ทำอะไร
เนี่ย
อร่อยปะ
คน คน
ไหนรีวิวดิรีวิว เรากินเกินกี่รอบแล้วที่เนี่ย เจ็ด
อืม
หรือสิบ
ไม่ถึงสามรอบเอง
ไม่สามดิเราเคยมาถ่ายรูปที่เนี่ยเกินสามรอบแล้ว
สามรอบมากับใครอะ
กับเพลิน ไม่อยากมีคนดูแลใช่ไหมอยากให้เขากลับเลยใช่ไหม กลับเลยได้นะไม่ต้องซักผ้าก็ได้นะ ฮะ เอ้ยอะไรอะเอ้ยทำไมขโมยไปกินก่อนนะ อืมเยอะไม่เอากิน
ง่วงอ่ะพอหลับตาแล้วก็จะหลับ อันเนี้ย คือวิเศษที่เคยกล่าวถึงไปในคลิป day เท่าไหร่ไม่รู้ว่าไปย้อนดูเอาเดี๋ยวปาล์มจะแปะ คลิปอันนั้นเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน
ไม่อะแปะปิดหน้าลงเลยป้างลงเลย
อ่ะแปะนี่แปะตรงนี้
ตรงเนี้ยแบบตรงเนี้ยตรงเนี้ย
วิเศษที่มาของวิเศษอะวิเศษตอนแรกมันไม่ใช่ของเพลินแต่มันเป็นของพี่ที่เป็นญาติญาติกันน่ะ
อืม
แล้วพอเพลินเกิดอะเขาก็เอามาให้เพลิน
อืมดูผ้าหน่อย
ตอนแรกวิเศษมันไม่ใช่ผ้าขนหนูแบบนี้มันเป็นผ้าห่มที่เป็นนิ่มๆเป็น
จริงเหรอทำไมมันกลายไปเป็นผ้าขนหนูเลย
เป็นเนื้ออย่างเงี้ยแหละแต่ว่ามันเก่ามากลองคิดดูมันตอนเนี้ยเพลินอายุยี่สิบเจ็ดใช่ไหมมันก็แก่กว่าเพลินสี่ปีมันสามสิบเอ็ดอะแล้ว
เฮ้ยไม่แต่มันเป็นผ้าขนหนูนะที่รักเดี๋ยวก่อน
ผ้า ไม่แล้วไอ้ผ้าส่วนเนี้ยมัน เป็นผ้าคีริ้วอะมันขาดไปหมดแล้วแต่เราก็ชุบชีวิตมันนะด้วยการตัดตรงมุมที่เราชอบ
<laughs> แล้วก็มาแปะ
มาเย็บกับผ้าขนหนู
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมายความว่าไอ้ก่อนหน้าเนี้ยวิเศษไม่ใช่ผืนนี้แต่ว่าอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยคือเศษส่วนหนึ่งของวิเศษ
ใช่ ใช่
คือมาชุบชีวิตโดยการที่มาต่อผ้าผืนนี้
ใช่
เชี่ย
แล้ว
กี่ปีละกี่ปีละเศษผ้าเนี่ย
โอ้ก็สามสิบเอ็ดปีแล้วไงบวกไปอีกสี่ปี
เชี่ยแก่
แล้ววิเศษ
ไหว้ดิไหว้ไหว้วิเศษยัง
ที่มันชื่อวิเศษอะเพราะว่า
อืม
ตอนเด็กๆอะทุกอย่างที่เป็นของเพลินเพลินจะตั้งชื่อมันว่าวิเศษหมดเลย
เช่น
เพลินจะมีขวดน้ำที่เป็นขวด
ขวดวิเศษ
จุกนมอะ
จุกนมวิเศษ
เออขวดที่เป็นจุกนมที่ใส่น้ำกินอะเพลินก็เลยเรียกว่าขวดวิเศษ
เออ
แล้วมันก็จะอันนี้ก็เลยกลายเป็นผ้าวิเศษแล้วทุกอย่างที่เป็นรอบตัวเพลินมันจะมีคำว่าวิเศษหมดเลย
<laughs> แว่นวิเศษอย่างเงี้ย
ใช่
อ๋อ
แต่ตอนนี้ก็คือเหลือแค่อันนี้อันเดียวที่เป็นวิเศษก็คือผ้าวิเศษเพราะอันอื่น
แล้วที่เหลือไอ้ไอ้ของวิเศษชิ้นชิ้นอื่นอะ
ก็ทิ้งไปมากแล้วเพราะมันก็เก่ามากตั้งแต่เกิดอะไรอย่างนี้
อ๋อ
เนี่ยแล้ววิเศษก็อยู่เป็นเพื่อนเพลินมาตั้งแต่ ตั้งแต่ตั้งแต่เพลินเกิดเหมือนเป็นเพื่อนเพลินแล้วเพลินไม่มีเพื่อนเท่าไหร่ใช่ไหมเพลินเป็นลูกคนเดียวแล้วแถวบ้านก็ไม่ค่อยมีเด็ก แล้วเนี่ยวิเศษก็คือเป็นเพื่อนเพลิน
อ๋อแล้วทุกวันนี้มีเพื่อน
ตอนนี้ไม่มีเพื่อน
<laughs> ไม่มีเหมือนเดิม โอ
วิธีการเล่นวิเศษก็คือตรงเนี้ย
้
มันจะเป็นลื่นๆใช่ป่ะ
เออ
พอนิ้วเราแห้งๆแล้วพอเราลูบอะ ลูบไปตามใยผ้า มันก็จะลื่นๆแล้วมันก็จะฟินๆนะ
เออ มันก็ลื่นๆนะ
ใช่ไหม
แล้วมันก็ฟิตโอ๊ย เย้
นี่แหละเรื่องเล่าของวิเศษจบแล้ว
อ๋อ แล้วเรื่องที่มันหายคือ
เรื่องที่มันหายอ่ะ
ทำหายอยู่ในห้องตัวเอง
เพลินไม่ได้ทำหรอก เพลินเชื่อว่าเพลินไม่ได้ทำ
<laughs> แต่ว่าเขาเป็นคนหาเจออันนี้ให้เครดิตปะ เพลินถ้าเขาไม่เอาผ้าลงไปข้างล่างอ่ะแล้วมันจะเจอปะ
เพลินไม่ให้เครดิต เพลินไม่ให้เครดิต มันไปซุกอยู่ในมุม
ไม่ให้เครดิตอ่ะ วิเศษจะถูกเผาแล้วตายไป
ปาล์มนั่นแหละจะตายไป
<laughs> คิดว่ามีแรงก็ลุกขึ้นมา เขาจะยีบีบแขนเพลิน
โอ๊ยอย่าทำเขาเลย
A few moments later.
รีวิวการฉีดวัคซีนโมเดอร์นาเข็มที่สี่
เป็นยังไงบ้าง
อยากกินมังคุด
มังคุดสีขาวหรือสีม่วง
เออ ให้ทุกคนคอมเมนต์มานะ มังคุดสีขาวหรือสีม่วง
สีม่วง
วันก่อนปาล์มบอกสีขาวปะ <laughs> ปาล์ม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ปาบอกสีขาว
เป็นตัว แต่ว่าครั้งเนี้ย
ปาบอกสีขาวนะ
ให้คนอื่นเขาโหวตกันแล้วกัน แล้วก็
คนอื่นคือใคร
คนอื่นไง
ใครอ่ะ
คนอื่นในโลกใบนี้อ่ะ
อ๋อ
แล้วก็
สรุปมันมองมังคุดสีขาวหรือเพลินคิดว่ามังคุดสีขาวหรือสีม่วง
เพลินคิดว่ามังคุดสีม่วงเพราะว่าเวลา
แต่ว่าเนื้อมันสีขาว
เวลาเราถามว่าผลไม้นี้สีอะไรเงาะเงี้ย สีแดงนะที่ข้างในก็สีขาวเหมือนกัน ปาล์มก็ไม่เห็นตอบเลยว่าเงาะสีขาว
อ่ะแล้วถ้าถ้าอย่างนั้นอ่ะส้มอ่ะ ทำไมข้างในสีส้ม
ไม่ ก็ข้างในกับข้างนอกมันสีเหมือนกัน มันก็เลยเป็นความบังเอิญ
ไม่เหมือนไม่เหมือนข้างนอกสีเขียวส้มส้มเขียวหวานเงี้ยข้างนอกสีเขียว
ทนเหนื่อยเนาะ
ฮะ
เหนื่อย
เหนื่อยเพราะว่าโมเดอร์นาเข็ม
เพลินจะรีวิวอะ ส่วนตัวเพลินอะ
อ่ะรีวิวรีวิว
ฉีดเข็มสี่ รู้สึกว่าเป็นไข้นานกว่าเข็มสาม เลิกรังแกคนไม่มีทางสู้ได้ไหมถามจริงเลย
เขาทำอะไร
ปาล์มเหยียบท้องเพลินอยู่
<laughs> เอาต่อต่อ
เนี่ยปาล์มไม่ตัดออกหรอก ปาล์มทำให้ตัวเองดูดี
อ่ะต่อต่อต่ออะไรเงี้ยเล่าให้ฟัง
แล้วเนี่ยเพลินก็เลยกลายเป็นมนุษย์ชุบแป้งทอดอยู่อย่างเงี้ย อยู่บนเตียง
เพราะว่าเพลินหนาวหรือเปล่า
มันหนาวให้ต้อง
เอาเขาก็ห่มผ้าให้เพลินแล้วเขาทำอะไรผิด
เพลินกลายเป็นมนุษย์ชุบแป้งทอดไปแล้ว
ชุบแป้งทอด คือใหญ่กว่าเพลินแล้ว
ใหญ่มาก ครึ่งเตียง
แล้วอะไรใหญ่กว่าเพลินชุบแป้งทอด
ปาล์ม
อ้าวเดี๋ยวดิเดี๋ยวกระทะกระทะชุบเพลินชุบแป้งทอดอะไรไม่มีอะ
กระทะชุบเพลินชุบแป้งทอด
แล้วอะไรใหญ่กว่ากระทะ
ปาล์ม
ไม่ใช่
แค่ปาล์มเฉยๆก็ใหญ่กว่ากระทะชุบเพลินชุบแป้งทอด
ร้านขายกระทะ
ปาล์ม ปาล์มใหญ่กว่าร้านขายกระทะ
อะไรใหญ่กว่าร้านขายกระทะ
ปาล์ม
ไม่ใช่ร้านจอดรถ
ปาล์มใหญ่กว่านั้น
ไม่ใช่
เฮ้ย เราอะมาตั้งชื่ออันนี้เปลี่ยนเรื่องได้ไหม
หลับตาทำไม
โอ้
อ่ะอ่ะ
เรามาตั้งชื่อชื่อกลาง เรามาตั้งชื่อกลางของไอ้นี่กัน
ของใคร
มาเวล
มาเวลเหรอ
ของมาเวล
ใครคือชื่อกลาง
อย่างปาล์มเนี่ย ปาล์มจะชื่อศิลพงษ์ธานอส
<laughs> ทำไมอะเขาชั่วร้ายเหรอ หรือเขา
ปาล์มชื่อศิลพงษ์ธานอสนิติกุลชร
แล้วเพลินอ่ะ
เพื่อนชื่อวันด้าละกันเอาปาล์มตั้ง
ไม่ใช่สุชาวันด้ามิลาวัน
สุชาวันด้ามิลาวัน
เออ
ส่วนเมื่อวานเนี่ยปาล์มได้ตั้งให้หมีด้วย
<laughs> ไอหมีชื่ออะไรหมีชื่ออะไรวะ
โอ้เพื่อนจำชื่อหมีไม่ได้ชื่อจริงหมีอะ
ปฏิภาณ
ว่อง
<laughs> อ้นขุด
ใครอยากมีชื่ออะไร ก็คอมเมนต์มาเหมือนกันนะ
<laughs>
คอมเมนต์มาเถอะ ไม่ได้อะไรหรอกจริงๆ แต่แต่ก็คอมเมนต์มา สนุกสนุก
เฮ้ยนี่ดิถ้าสมมุติว่า ครบหนึ่งร้อยวันแล้วใช่ไหม
ก็เผา
แล้วมันจะครบหนึ่งพันวิวไง รวมอ่ะ หนึ่งพันวิวเราจะแจก
เราจะแจก
แจกอะไรไม่รู้แต่ยังไม่บอกเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เออบ๊ายบาย
บ๊ายบาย จบแล้วเหรอวันนี้ เดี๋ยวตัดคลิปนอนละ ฝากกดไลค์หน่อย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กิ้งกิ้งที่ช่อง Palm's Day ทำโดยเพลิน Presented by เพลิน
เขาเขาสามารถปล่อยโทรศัพท์ลงไปได้เลยนะ ถ้าเทเครดิตกันอย่างนี้ เอานะหนึ่ง หนึ่ง สอง
โอ๊ย